มาแต่ไส ป้าลงสิ พัสดุ ลูกศิษย์
แซ่บจ้ามาเด้อมาเด้อ
เขาบอกข้าวเหนียวนี่ บ่บ่
ไม่ท้อง ตอนบ่ายๆเที่ยง
แซ่บคักเอ้ย บ่ได้เปิดเปิดเอ่อเปิดโทรศัพท์แล้วบ่ล่ะ
เปิดไฟ
เปิดไฟแล้วจะบ่หน้าเอื้อยมันบ่ขาวเนาะ บ่เปิดไฟแล้วโอ้ย คือบ่ลาหัวงอกเลย ลืมเปิดไฟ พ่อว่าหน้าบ่ขาว
นี่เดี๋ยวจำเลย เจ้าเลย เดี๋ยวจำเลย
บ่ได้เปิด
เขาก็นี่นี่โว้ เนาะพี่น้อง จักสิเป็นคนหรือจักสิเป็นหยัง มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน แซ่บพี่น้องแซ่บ
ต้องกับที่ขาวเนี่ยไป
พี่น้องเขายังคือเก่า กินแต่ระวังกะ อันตราย ขึ้นชื่อว่าปลานี่มีแต่ก้างพี่น้อง บ่มีแต่ปลาตะโก
อืม เฮ้ยดูดิมึงเถอะ เดี๋ยวนะพูดหัวเราะสุดเสียงดัง อืม โอ้ยเด็กๆมึงไม่คำคม คำคำคมกันมากพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มีเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย
ยาวยาวพี่น้องยาว
กินข้าวก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย เพราะมันแซ่บมันเลยมีความสุข
อืม เดี๋ยวจะฮ้องเพลงให้ฟังเนาะ
ฟังเพลงก็เบิดอยากนอนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม น้ำตาหย่อนเนาะอืม
หนังท้องตึงหนังตาหย่อน อยากให้เต้นเพลงใดก็อันนั้นมาเด้อพี่น้อง กดมาบอกเด้อ
คอมเมนต์เนาะ
คอมเมนต์มา
จัดให้ได้เบิดตามคำขอ สาวอุบลว่า ตึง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 
เต้นลดหุ่นพี่น้องไขมันหลาย
ก็แบบพี่น้องเอ้ย
คลายเครียด
ปลาก็บ่จะ จั่งใดก็สิ
เวลาพาจากแล้วพี่น้อง
จั่งใดก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
คลิปใดมี
ขอบอกขอบใจหลายเด้อพี่น้องที่รับชมรับฟัง
มีแนวกินแซ่บๆเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
พวกเราสองคน ฝาก กดไลก์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตามให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้อง อยู่ไปนำกันแล้วจ้า เอาเลยผ่าน เป้าหมาย บรรลุเป้าหมายเบิดซุผู้ซุคนเด้อ